Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพากัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ สองร้อยสามสิบหก ชีวิตที่มีชัยชนะ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบห้า ถึงบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สี่ หนึ่ง โครินธ์บทที่ สิบห้า ข้อ ห้าสิบ ถึงบทที่ สิบหก ข้อ สี่ สอง พงศาวดารบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สี่ ถึงบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ ยี่สิบเอ็ด ครั้งหนึ่ง ผมได้ถามบิชอปเลสลี่นิวบิกิน ถึงข้อความที่ผมกำลังค้นหาว่าอยู่ในหนังสือเล่มใดของท่าน บิชอปเลสลี่เขียนหนังสือไว้จำนวนมาก และตอนนั้นท่านก็ได้อายุถึง แปดสิบห้า ปีแล้ว ซึ่งท่านจำไม่ได้ แต่ท่านก็อนุญาตให้ผมนำข้อความของท่านไปใช้อ้างอิงได้ ซึ่งผมได้ใช้ข้อความของท่านหลายต่อหลายครั้ง เพราะรู้สึกว่าท่านสรุปความจริงอันลึกซึ้งได้ดีมากๆ ข้อความที่ว่านั้นคือ การเป็นขึ้นจากความตายไม่ใช่การตอบสนองต่อความพ่ายแพ้ แต่แสดงถึงชัยชนะ ไม้กางเขนไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่กางเขนและการเป็นขึ้นจากความตาย คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เป็นชัยชนะที่มีความหมายอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตของเรา สังคมของเรา และอนาคตของโลกนี้ แม้คำว่า ชัยชนะ จะทำให้นึกถึงการปกครองหรือความเย่อหยิ่ง แต่ในพระคัมภีร์ ชัยชนะไม่ใช่คำที่มีความหมายเชิงลบ กุญแจสู่ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับชัยชนะ คือการมองว่า ชัยชนะเป็นของประทานที่เป็นไปได้ โดยพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ซึ่งนั่นหมายความว่าการตอบสนองที่เหมาะสมที่สุดจึงไม่ใช่ความภาคภูมิใจในตัวเอง แต่เป็นการขอบพระคุณอย่างสุดหัวใจ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นในใจและความคิดของเรา ในสุภาษิตบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบเจ็ด กล่าวว่า มโนธรรมของมนุษย์เป็นประทีปของพระยาเวห์ ส่องดูทุกส่วนภายในเขา พระเจ้าไม่เพียงสนพระทัยในการกระทำหรือคำพูดของเรา แต่พระองค์ทรงสนพระทัยชีวิตภายในของเราด้วย พระองค์ทรงดูแลและสำรวจทุกส่วน ภายในและภายนอก พระเจ้าทรงชั่งใจเรา และสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สาม ยังบอกเราว่า ชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อพระพักตร์พระเจ้า และความยุติธรรมต่อเพื่อนบ้าน มีความหมายต่อพระเจ้า มากกว่าการปฏิบัติศาสนกิจ ในฐานะผู้เชื่อ ผมพยายามอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ ดังที่ผู้เขียนสดุดีอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงตรวจค้นข้าพระองค์ และทรงรู้จักจิตใจของข้าพระองค์ และขอทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่ทรงทำให้เรารู้สึกผิดแบบคลุมเครือ เพราะหากความรู้สึกนั้นมาจากพระวิญญาณ พระองค์จะทรงเปิดเผยความบาปที่เฉพาะเจาะจงที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างชัดเจน และเมื่อกลับใจ การยกโทษผ่านทางพระเยซูก็จะตามมา ชัยชนะในชีวิตของผู้นำเกิดจากความรักและความจริง ตามที่สุภาษิตบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบแปด กล่าวว่า ความรักและความจริงก่อให้เกิดผู้นำที่ดี และสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง ยังย้ำว่า พระทัยของพระราชาเหมือนธารน้ำในพระหัตถ์พระยาเวห์ พระเจ้าจะทรงชักนำไปทางไหน ก็ตามแต่จะโปรด นี่เป็นพระสัญญาที่เราสามารถเชื่อวางใจได้เมื่อเราอธิษฐานเกี่ยวกับผู้นำ ในพันธสัญญาใหม่ เปาโลพูดถึงชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ชัยชนะเหนือความตาย ในหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบห้า ข้อ ห้าสิบสี่ ถึง ห้าสิบห้า เปาโลประกาศว่า ความตายก็ถูกกลืนเข้าในชัยชนะแล้ว โอ้ความตาย ชัยชนะของเจ้าอยู่ที่ไหน ผ่านทางไม้กางเขน และการเป็นขึ้นจากความตาย พระเยซูทรงชนะความบาปและความตาย ด้วยเหตุนี้ วันหนึ่ง เราจะเป็นขึ้นมาอย่างเสื่อมสลายไม่ได้ และไม่ตาย นักประกาศข่าวประเสริฐ เดวิด วัตสัน เล่าเรื่องที่เขาโอบกอดลูกสาว ที่กำลังถูกผึ้งไล่ต่อย เขารู้สึกเจ็บ และบอกว่า ลูกไม่ต้องกังวลอีกแล้ว ผึ้งต่อยพ่อแล้ว บนไม้กางเขน พระเยซูเหมือนโอบกอดเราไว้ และรับเหล็กในแห่งความตายแทนเรา แม้เรายังอาจจะต้องตายในฝ่ายกายภาพ แต่สำหรับผู้ที่วางใจในพระคริสต์ เหล็กในแห่งความตาย ได้ถูกขจัดออกไปแล้วในฝ่ายวิญญาณ เหมือนที่เดวิดบอกลูกว่า ผึ้งไม่ต่อยสองครั้ง ในพระคัมภีร์เดิม พระเจ้าทรงช่วยโยอาชให้รอดจากการถูกฆ่าล้างทั้งวงตระกูล โดยพระนางอาธาลิยาผู้ชั่วร้าย เป็นภาพของชัยชนะสุดท้ายของความดีเหนือความชั่ว พระเจ้าทรงปกป้องโยอาชเหมือนที่พระองค์ทรงปกป้องโมเสสและพระเยซูตอนเป็นทารก ในสองพงศาวดารบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ ยี่สิบเอ็ด บันทึกว่า เมื่อโยอาชขึ้นเป็นกษัตริย์ ประชาชนทั้งหมดในแผ่นดินก็เปรมปรี และเมืองกรุงก็มีความสงบ นี่คือชัยชนะของพระเยซู ชัยชนะที่เราสามารถมีส่วนร่วมได้ ด้วยการขอบพระคุณ อุทิศตัว และถวายทรัพย์เพื่องานของพระองค์ ไม่มีสิ่งใดที่เราทำเพื่อพระเจ้าจะสูญเปล่า เพราะในพระองค์การงานของเราจะไม่ไร้ประโยชน์เลย ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญดูว่า คุณเคยตระหนักไหมว่า ไม้กางเขน คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก และในชีวิตของคุณ เมื่อคุณตระหนักในความจริงนี้ คุณอยากมีส่วนในชัยชนะนั้นด้วยใจขอบพระคุณ และชีวิตที่ถวายแด่พระเจ้าอย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณสำหรับของประทานแห่งการให้อภัย เสรีภาพ และชัยชนะ ซึ่งมาจากพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เราขอบพระคุณสำหรับชัยชนะเหนือบาป เหนือธรรมบัญญัติ และเหนือความตาย เราขอมอบถวายชีวิตทั้งสิ้นของเรา เพื่อทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ตลอดการเดินทางทั้งปีนี้ จะช่วยให้ทุกท่านได้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกๆวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ